ชีวิตจริงของเราอะ ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ เปลี่ยนเป็นผู้หญิงที่มั่นใจ เปลี่ยนง่ายสุดคือเปลี่ยน body language เปลี่ยนภายนอก เดินเหมือนมีเงินเก็บเป็นร้อยล้าน ฉันมีมาเฟีย ฉันมี บอดี้การ์ดเฝ้า คฤหาสน์ฉันเป็น10คน เพราะฉันต้องรักษาความปลอดภัย ไปช้อปปิ้งนี่บอดี้การ์ดเดินตามเลย มีทีมกล้องคอยถ่ายรูป เพราะเป็นเซเลบริตี้ เป็นเซเลบท่านหนึ่ง ลองจินตนาการดูนะ แล้วคุณแบบ ภาษากายคุณเปลี่ยน ไม่ใช่อยู่แบบ อยู่แบบคนเดินเดือนชนเดือน อยู่แบบตัวเล็กตัวน้อย ภาษากายมันก็ไม่มี power ดังนั้นคนอ่านคุณจากภาษากาย คุณจะไปเจอลูกค้า คุณมั่นใจเหมือนคุณแบบ เมื่อวานลูกค้าปิดดีลไป10ท่านแล้วค่ะ คนนี้ก็จะปิดดีลแน่นอน คุณมั่นใจได้เลย body language ของคุณ มันสะเทือนคนอื่นว่าแบบ โห ทำไมคนนี้ดูมีพลังจังเลยเฮ้ยทำไมคนนี้ดูแบบมี power จังเลย ก็ฉันเป็นมหาราณี บอดี้การ์ดฉันรออยู่ข้างหน้า มีรถรอรับฉันอยู่ ไปที่ไหนก็ มีคนแบบบริการ personality เราจะเปลี่ยน body language เราจะเปลี่ยน เลิศมะ เลิศมะ คนอื่นมองเรา คนนี้เป็นใคร มันเป็นใคร นางเป็นใคร ทำไมนางมั่นใจ ทำไมนางแบบ บุคลิกภาพของนางมันแบบ มันแตกต่าง ไม่ใช่มาแบบที่นี่ที่ไหนอะมันที่นี่มันคืออะไร ทำไมมันใหญ่จังเลยอะโห มันแบบสุดยอดเนาะ คุณจะไม่ทำแบบนี้ คุณก็จะแบบ มันเป็นที่ของฉัน ฉันเคยมาแล้ว10ครั้ง ต่อให้คุณแบบมาแค่ครั้งเดียว แต่คุณ feel เหมือน กูเป็นเจ้าของที่ นึกออกมา สวยมั่นใจไม่กลัว เวลาคุณใช้ภาษากายเก่งอ่ะ คุณไม่จำเป็นต้องพูดเยอะ อย่างที่เมย์บอกว่า 55% สมองมนุษย์จะคล้อยตาม body language 55% เลยนะ ส่วนที่เหลือคำพูด ประโยคที่พูด และก็น้ำเสียง นี่คือที่เหลือนะไปแบ่งกัน แต่ภาษากายอ่ะ มันชัด คนที่มี body language คนที่มีภาษากายชัด มันบอกเลยว่าคนนี้เป็นคนมั่นใจ มันบอกเลยว่าคนนี้เป็นคนที่ไม่มั่นใจเป็นแบบไหน เขามีความคิดยังไง เขาเป็นยังไง ภาษากายบอกทุกอย่างเลย เพราะว่าภาษากาย process ของร่างกายของเราอ่ะ มันคือผลลัพธ์สุดท้าย ของสมอง ถ้าอยู่ได้มีโอกาสไปเรียนคลาสจิตควอนตัมกระหน่ำความรวย LADYMAY จะพูดถึงบาชาที่คนคนเดียวมี 22 บุคลิกภาพ เพราะว่าอะไร พอความเชื่อเขาเปลี่ยน เขาเป็นอีกบุคลิกภาพหนึ่ง แค่เปลี่ยนวิธีคิดแค่เปลี่ยนความเชื่อ หรือบางคนมี 2 บุคลิกในร่างเดียวกัน และบุคลิกมันลึกไปอีกนะลูก มี 2 คอร์สที่แนะนำจูนจิตควอนตัมกระหน่ำความรวยกับ Quantum to Wealth คลาสนี้ based on ดร. โจดิสเพนซาก็พูดถึงบุคลิกภาพเหมือนกัน Quantum to Wealth ควอนตัมสู่ความมั่งคั่ง ดีมากถอดบทเรียนจากคลาสดร.โจดิสเพนซาดร.โจบอกว่าคุณรู้ไหมบางบุคลิกภาพมันสามารถวิเคราะห์ได้เลยว่าคุณเป็นโรคอะไรและมันมีการวิจัยว่าคนคนหนึ่งอ่ะมันมีได้ทั้งหมด22บุคลิกภาพอีกเคสหนึ่งก็คือเขาสามารถเปลี่ยนสีตาเมื่อเขาเป็นอีกบุคลิกหนึ่ง สุดยอดไหมมนุษย์นี่มันสุดยอดไหมหรือบางคนบุคลิกภาพที่เขามีความเชื่อว่าเขาเป็นคนขี้โรคเขาเป็นคนไม่ค่อยสบายบุคลิกของภาพของเขาก็จะตัว รีบๆเขาก็จะแบบไอ เขาก็จะแบบ ไม่มั่นใจเขาก็จะเป็นคนที่แบบ เราเห็นเลยว่าบางคนแม่งขี้โรคอะแม่งแบบ ตัวเล็กๆรีบๆแบบโอ้โหชีวิตมันจะตายแล้วพวกนี้เดินเดินยังไม่ได้เลยไม่ไหวอะมันไม่ใช่แค่ตัวเขานะเว้ยจิตของเขามัน control ให้เขาเป็นแบบนั้นแต่เมื่อไหร่ที่เขาเปลี่ยนบุคลิกภาพนักแสดงรู้ค่ะนักแสดงละครเวทีนักแสดงละคร นักแสดงภาพยนตร์รู้ว่าแค่เขาเปลี่ยน personality เขาเป็นอีกตัวละครหนึ่งเลยเขาเป็นอีกบทหนึ่งที่มันเป็นคนน่ารักพอเขาเปลี่ยนบุคลิกภาพเขาเปลี่ยนการแต่งตัวเปลี่ยนการเดิน กลายเป็นผู้หญิงเซ็กซี่กลายเป็นผู้หญิงมั่นใจเห็นไหมว่าภาษากายมันมีอิทธิพล มันส่งผลต่อ emotional มันส่งผลต่อ mindset ของเราคุณเก็ตไหม นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเลยไม่บอกว่าต้องบอกผู้หญิงว่า เดินให้ตัวตรงมั่นใจเวลาเดินนะลูกเวลาหนูเดินนะหรือว่าหนูไปที่ไหนก็แล้วแต่หนูต้องเดินเหมือนมีบอดี้การ์ด10คนเดินข้างหลังหนูอะ เดินเหมือน feel ว่าหนูเป็นเจ้าของที่นี่แล้ว เจ้าของห้างคุณว่าการเดินคุณจะเปลี่ยนไหม คุณดูมีอำนาจไหม แต่มันแค่แบบจินตนาการนะว่ากูมีบอดี้การ์ด10คนเดินข้างหลังกูเนี่ย คุณว่าคนอื่นมองคุณจะเปลี่ยนไหมแบบไม่คนนี้วันนี้มันเดินแบบมั่นใจทวะเดินแบบ feel ฉันเป็นเจ้าของที่อ่ะมันเป็นภาษาของศัพท์การแสดงเปลี่ยนภายนอกกับเปลี่ยนภายใน เปลี่ยนภายนอกก็คือเปลี่ยนบุคลิกภาพก่อน แล้วค่อยเชื่อว่าฉันเป็นคนนั้น เข้าใจว่าเปลี่ยนบุคลิกภาพก่อน เปลี่ยนแบบการแต่งตัวเปลี่ยนการเป็นบางคนแบบนักแสดงไม่ได้อินกับบทมากแต่พอใส่ชุด แต่พอการเดินฉันเชื่อแล้วว่าฉันเป็นตัวละครนั้น กับเปลี่ยนภายใน จากสตอรี่ของเรื่องราวนั้นจากการเป็นของคนคนนั้นอินว่าฉันเป็นบทของคนนั้นเป็นผู้หญิงคนนั้น